ถามแต่ละคนก่อนว่า ตั้งแต่มาอยู่ ปฏิบัติธรรมเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ย แต่ละคนได้มีความชัดเจนอะไรขึ้น
ครับ <coughs> ขอโอกาสนะครับลูกบุญธรรม ขอโอกาสนอบน้อม แต่ <coughs> พ่อครูพ่อเฒ่า ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการท่านอาจารย์หนึ่ง ท่านบินบนธีรจิตโตและสำนักทุกรูป ที่ได้ยินเสียงนี้ด้วยความเคารพ อย่างสูงครับ แล้วก็ <coughs> ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมานี่ เจริญธรรม <laughs> ญาติธรรมทุก คนทุกฐานะนะครับ ตั้งแต่ปฏิบัติเข้ามาในกลุ่ม <coughs> เราเนี่ย สมัยพ่อตาแม่ยายยังอยู่ ถือว่า เป็นความโชคดี ของชะตาชีวิตที่ได้มาเจอธรรมะ ของ พ่อท่านของท่านอาจารย์ ทำให้เรา นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดี เพราะว่า <coughs> ในทางโลกเนี่ย ปัญหามันเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าไม่มีธรรมะเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ คือทนอยู่ได้แต่ว่าทนแบบ สังกตายไปหรือว่าไม่มีกำลังใจ พอเรามีธรรมะ ได้มาฟังคำสั่งสอน ของพ่อครูของ ท่านสมณะ เราสามารถที่จะกลับไป ทำงาน ใช้ชีวิตในทางโลกเนี่ย ได้อย่างเข้มแข็งนะครับ ซึ่งผมตอนนั้นก็เป็นหัวหน้าคนว่างั้นเป็น แล้วก็ภาษามีมากมาย แต่พอมาอยู่ในกลุ่มเนี่ย เข้ามาเนี่ย นำไปใช้ ก็สามารถที่จะ นำธรรมะของพ่อครูเนี่ยคือ จะต้องช่วยเหลือ ผู้คน นะครับ คนยากคนจน คนทุกคนน่ะ ให้มีความสุขอย่างน้อยก็ ดำเนินชีวิตไปตามปกติ ผมก็ เป็น ครูเป็นผอ.เนี่ย3 วิทยาลัยนะ วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยวิทยาลัยเทคนิคลำปางและก็มาวิทยาลัยสารพัดช่าง ก็ตั้งใจทำเพื่อ ลูกคนจน ส่วนมากลูกคนจนชาวไร่ชาวนาเนี่ยจะส่งเด็กนักเรียนเรียน ช่างเนี่ยครับโดยช่างที่นิยมมากคือช่างยนต์ ช่างยนต์นี่นิยมมาก พอผมไปเป็นผอ.นี่ผม สั่งรับไม่อั้น และอุปกรณ์การสอนนี่เพียบถ้าเด็กมี50คนนี่เครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องเก่าเนี่ยซื้อมาหมด50-60 เครื่องเอามาให้เด็กฝึก นี่ก็เพราะธรรมะของพ่อท่านเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ก็ได้ติดตัวนักเรียนนักศึกษาลูกศิษย์มีตั้งแต่บนภูเขาบนดอย พวกกะเหรี่ยงมูเซอร์อะไรมาอบรมสั่งมาเรียน แล้วก็พื้นราบนะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะเกษียณมาไม่มีใครจำเราได้ก็เป็นความภาคภูมิใจ นะครับที่ อย่างน้อยเราได้มาเจออโศกแล้วก็นำความรู้สึกเนี้ย ที่จะช่วยนะครับช่วยคนจนคนทั่วไปเนี่ย ให้พ้นทุกข์ได้อย่างน้อย ก็ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นบ้าง ก็นี่แหละครับก็ทำให้ ผมเนี่ย ได้รับ สายสะพายนะครับ เดี๋ยวเราจะว่าโม <laughs> ก็เป็นคนแรกนะ สายสะพายแล้วก็49สูงสุดนะครับ40นี่ต้องผู้ว่าขึ้นไป <laughs> ก็เนี่ย โดยไม่ได้หวังแต่ว่าทางบนน่ะทาง สำนัก ทางในหลวงทางโน้นนะครับเขาเห็นความสำคัญก็เลย มอบให้ครับกราบขอบพระคุณครับ
สาธุ ก็ชัดเจนพอมาปฏิบัติธรรมก็ชัดเจนว่า เราจะต้องทำเพื่อผู้อื่น นะ อ้าวเดี๋ยวแม่กล้วยไปชมลอ หรือเปล่า เชียงใหม่
ค่ะกราบขอโอกาสค่ะ มาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ได้ชัดเจนค่ะว่า เรามา ในทางนี้เส้นทางนี้คือมาทำไมค่ะ มาก็มาลดกิเลสนั่นแหละค่ะ ก็ มาเช็คตัวเองว่าเรายังติดอะไร ไม่ติดอะไร อะไรที่ยังทำไม่ได้ แล้วก็อะไรที่ยังทำไม่ได้ อย่างการมาทำวัดเช้าเนี่ยค่ะ ก็ พรรษาก็ไม่เคยจะมานะคะ ก็ มาตอนออกพรรษาค่ะ <laughs> ก็พยายามจะมานะคะ แล้วก็ ช่วงที่ไม่ได้มาก็ออนไลน์ค่ะ ก็ฟังธรรมทางออนไลน์ค่ะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ให้ขาดการฟังธรรม ไม่ให้ขาด การพบสัตบุรุษค่ะ เดี๋ยวเราอยู่ใกล้มันก็จะเหมือนยิ่งไกลออกไป ถ้าเกิดเราไม่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามมาค่ะ ตอนแรกว่า แม่ไก่บอกว่าให้มานะ ถ้าอาจารย์มาเนี่ยอาทิตย์ละ2 วันเองอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อาทิตย์ละ2 วันเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ได้ฝืนตัวเองค่ะ แต่ถามว่าฝืนโดย ที่มันทรมานไหม มันก็ไม่ได้ยากได้ ลำบากอะไรค่ะ การตื่นมันก็ ถ้าเราไป อะไรกับมัน มันก็จะ ไม่อยากลุกค่ะท่าน ถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็แล้วนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรค่ะ มันก็สามารถจะทำได้ ทุกเรื่องทุกอย่างค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุโยมสายใจเชิญ มาปฏิบัติธรรมแล้วชัดเจนอะไรขึ้น เพื่อคนที่เขามาปฏิบัติธรรมหรือตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมหรือคิดว่าจะปฏิบัติธรรมดีหรือเปล่า มาฟังคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วที่ว่าแต่ละคน มาถึงวันนี้แล้วชัดเจนอะไรขึ้น
กราบขอโอกาสค่ะ ของโยมที่ชัดเจนคือ ใจที่สงบขึ้นค่ะ มันไม่ อยู่ทางนอกเนี่ยมันทุกข์ทุกข์สุขสุขรู้เลย เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข แต่อยู่ที่นี่มันไม่ทุกข์ไม่สุขค่ะ มันเฉยเฉยเรียบเรียบแต่มันก็สบายสงบเย็นค่ะท่าน ที่เห็นชัด มันไม่เล่าร้อนเหมือนทางนอกค่ะ มันอยู่ได้ มันไม่มีอะไรหรอกในนี้เรียบเรียบแต่ในความเรียบเนี่ยมันมีความสงบนะที่โยมสัมผัสได้ แล้วสัมผัสกับ จิตใจที่นี่ทุกคนมีความเอื้อความอาทร ความที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันนี้เห็นชัด แล้วก็ทำให้โยมประทับใจในหมู่กลุ่มค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าเราจะ ฝากผีฝากไข้อยู่ที่นี่ได้โดยไม่ต้องออกไปดิ้นรนทางนอกค่ะ ที่โยมเห็นชัดตอนนี้นะคะกราบนมัสการค่ะ
สาธุ อ้าวต่อไปหมอบัวดาวเชิญ ชัดเจนอะไรในการปฏิบัติธรรมมาถึงวันนี้
ค่ะกราบขอโอกาสค่ะ ส่วนตัวโยมนะคะก็ ชัดเจน 100% นะคะความตั้งใจ 100% ที่จะหวัง ที่จะมา พึ่งหมู่กลุ่มที่เราเลือกแล้วว่าดีแล้วในชีวิตค่ะ เพราะว่าโยมก็ไปสัมผัสมาหลายที่หลายวัดแต่ก็ไม่ได้นานหรอกค่ะไปทำส่วนใหญ่ไปทำเรื่องสุขภาพ แต่ก็สัมผัสปุ๊บมันก็ทราบว่าขบวนการยังไงเป็นยังไงค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะไป ประทับใจได้ แต่เขาก็มีคุณธรรมค่ะแต่คุณธรรมนั้นมันไม่ลึกซึ้งพอที่จะไป ขัดเกลากิเลสเราได้เพราะว่ากิเลส อย่างนั้นเราก็ผ่านมาแล้ว ทีนี้มาตรงนี้ก็ชัดเจนเพื่อจะมาเอากิเลสอาสวะนุสัยอะไรที่มันค้างค้างอยู่ ภายนอกอาจจะมองไม่เห็นแต่เราตัวของเราเองเนี่ยสัมผัสรู้ว่าเรายังติดค้าง ตรงนี้เราต้องมาเอาออกค่ะท่านก็มาอาศัยหมู่กลุ่มแล้วก็เวลาไม่กระทบผัสสะอะไรก็รู้สึกว่าผาสุกที่สุดอะค่ะ คือจิตใจมันสงบมัน มีความไม่มีความหวาดระแวงอะท่านมันมีความร่มเย็นเป็นสุข คือในชีวิตอะน้อยครั้งเราจะ กินที่ไหนนอนที่ไหน หรือว่าเดินที่ไหนเราจะไม่มีความหวาดระแวงในตรงนี้นะคะ ในหมู่กลุ่มในสถานที่ของเราหรือไม่ไปที่ไหนก็เรามีเพื่อนพ้องเราก็รู้สึกว่าอบอุ่นเนี่ยค่ะ อันนี้ความแตกต่างระหว่างที่เรา อยู่สังคมข้างนอกกับอยู่มาสังคมภายในของเรา แต่ทีนี้ไอ้ ที่เหลือในจิตใจของเรามันสะสมมามันก็มีบ้างกระทบผัสสะจริตอย่างนี้นิสัยอย่างนี้เนี่ยค่ะมัน <laughs> คือมัน มีปฏิฆะนะคะมันก็ยังสู้อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังมีความแน่วแน่ว่าจะมุ่งหมายจะเอากิเลสมาออกในเมื่อเราเห็นแล้วเรากระทบผัสสะแล้ว เราพยายามจะล้างของเราค่ะท่าน พยายามล้างของเราสู้ไม่ได้เราก็เงียบ ปิดแล้วก็วิเคราะห์วิจัยในจิตของเราว่าเราจะมีวิธีไหนที่จะ ล้างตรงนี้ได้ค่ะจะไปแก้ไขที่เขามันแก้ไม่ได้เราต้องแก้ไขที่เราเนี่ยค่ะโยมก็มีเป้าหมายที่ 100% ค่ะท่าน ยิ่งทุกวันเนี่ย ยิ่ง 100% ค่ะท่านเมื่อก่อนยังแกว่งอยู่เรายังหนุ่มเรายังมีไปหาประสบการณ์คือเรายังศึกษาโลกอจินตาท่านจิระดังได้ยินมาก็อยากจะไปเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้มันไม่รู้จะอายุเรามากหรือว่า ยังไงไม่ทราบค่ะหรือว่าเราปฏิบัติเราได้มรรคได้ผลพอที่จะพึ่งพาอาศัยได้เกิดความผาสุก ทานข้าวก็ผาสุกว่าท่านมีอิสระวิญญาณอิสระใครๆก็คงจะสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ เวลาเดินเวลานอนเวลาอะไรค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ทิ้งศีลนะคะ เราก็ไม่ทำอะไรกิริยาอะไรที่มันดูไม่งามอะค่ะท่านก็สำรวมได้ตรงนี้ แต่ก็ไม่หวาดระแวงภัยที่จะมาค่ะถึงเราตายนะคะก็ยังพูดกันเล่นๆถึงตายมันก็ไม่มีใครที่จะไม่ดูแลหรอกศพเขาไม่มีใครนะเมื่อวานเนี่ยพ่อไม่ดินเขาก็บอกว่า พ่อก็บอกพ่อจะตายยังไงไม่รู้เนี่ยโยมก็เลยบอกพ่อเขาว่าตายยังไงก็ช่างมันเถอะเขาไม่เอาศพไว้หรอกตาเขาก็ย้อนเขาบอกว่าไม่เอาไว้ดองกินเหรอ <laughs> โยมก็เลยบอกว่าใครจะไม่เอาว่าเขาจะกลัวผีนั่นสิเขาจะมาเอาเขาไม่เอาไว้ดอกถ้าเป็นยาอายุวัฒนะก็ไม่แน่จะมีคนขโมยเอาไปเป็นลูกกอกอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะก็แซวๆตามเม็ดดินนี่ค่ะในส่วนตัวโยมก็มีความชัดเจนนะท่านยังไงก็ครั้งนี้ก็เหยาะ ครั้งนี้นะคะบอกตัวเองถ้ามันมี จิตปฏิฆะถามว่ามันหมดไหม มันไม่หมดนะท่านมันก็ค่อยๆเบาบางลงจากที่มันจะพุ่งนะคะ เป็นคนที่ว่าอะไรก็จะ เอาเลยค่ะจัดการนะคะเอาให้เห็นชัดๆไม่ใช่มา พูดกระเสียดกระเสียดกันอย่างนี้กระแนะกระแหนกันอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ท่านโยมเป็นคนที่จะ อะไรก็ให้มันเห็นจริงเห็นใจนะ จิตเนี่ยพุ่งเข้าไปว่าพึ่งสมณะค่ะจะลากคอไปพึ่งสมณะอย่างเงี้ยค่ะ แต่โยมก็ระงับยับยั้งไว้ก็ดีมิตรดีสหายดีข้างกายเขาก็เตือน ตรงนี้เราก็มาพึ่งบารมีพระอาจารย์เนี่ยค่ะแล้วก็จะทำอะไรตามใจจะทำอะไรที่ความเคยชินเขาก็เตือนโยมก็มีสติขึ้นโยมก็ มันแก้ที่เราอะท่านมันก็จบที่เราอะค่ะแล้วก็มาคอยล้างขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็ล้างขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็ล้างส่วนตัวโยมก็มีแค่นี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ โยมจัญญาพรเชิญ
ส่วนของโยม ที่เข้ามาตรงนี้ก็คือความชัดเจนที่เห็น ก็ได้เชื่อเรื่องของกรรมเรื่องของวิบาก โลกนี้โลกหน้ามีจริงอะค่ะเพราะว่า วิบากที่ตัวเองได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ครอบครัวพี่น้องญาติที่เราเจอนะคะ พอเรากลับไปบ้านทีไรเราก็เห็น ข้อทดสอบเราบ่อยๆแล้วก็ทำให้เราเกิดสติและเกิดปัญญานะคะ ว่าบางสิ่งบางอย่างอ๋อนี่เหรอที่เราได้ทำไว้ และผลกรรมที่เราได้รับน่ะบางทีเราก็ปฏิเสธเราก็ไม่อยากรับแต่พูดถึงจริงแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงเพราะว่าเราได้ทำมาได้สั่งสมมา ทำให้เราเห็น เห็นจริงตามความจริงแล้วก็เกิดปัญญานะคะ แล้วก็เราก็ได้มาเจอหมู่กลุ่มแล้วก็เจอพ่อครูที่สอนให้เราที่เป็นสัมมาทิฏฐินะคะ เราก็เกิดปัญญา มากขึ้นแล้วก็นำไปแก้ไขตัวเองนะคะเห็นความบกพร่องของตัวเองเรื่องของการกระทำของเราทั้งหมดนะคะ ก็ให้เรา มีสติและเตือนตัวเอง บางสิ่งบางอย่างนี่เราก็ คือบางครั้งเราก็ยังมีสติไม่กล้าพอนะคะเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในความที่ว่าความหลงอยู่ บางสิ่งบางอย่างนี่ เราก็คิดว่ามันดีอะไรเงี้ยเพราะกิเลสมันยังเรายังมีอยู่นะคะแล้วปัญญาเราก็ยังน้อยอยู่ พอมาเจอ สถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นขุมทรัพย์อย่างดีให้เราได้ชี้แนะ แล้วก็เห็น ความไม่ดีของเราที่เราต้องแก้ไขตัวเองอีกมากนะคะ ก็เหมือนกับว่ามองย้อนไปแล้วก็ทำให้เรามีความละอายแล้วก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเรา <laughs> ทำไปได้ยังไงอะไรนะคะเพราะว่ารู้ว่าจิตวิญญาณของเราน่ะถ้าเรา ไม่ทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยแล้วก็ถ้าเราตายไปโลกหน้าของเราจิตวิญญาณตัวเดิมที่เราได้สั่งสมไว้มันเป็นอนุสัยของเราเนี่ยเราก็ต้อง ติดตามไปโลกหน้านะคะก็เชื่อว่ากรรมมีจริงแล้วก็เรื่องของวิบากมีจริงถ้าเราจะทำ โลกหน้าให้ดีนะคือเราต้องแก้ไขปัจจุบันคือโลกนี้ให้มันดีนะคะแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเข้าถึง ที่เป็นธรรมะที่เป็นแก่นที่เป็นเข้า ที่ให้เข้าถึงโลกุตตรธรรมที่แท้จริงนะคะก็พยายามปฏิบัติให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเจ้าค่ะแค่นี้เจ้าค่ะ
สาธุโยมจนแน่เชิญ เป็นไงมาปฏิบัติธรรมถึงวันนี้แล้วชัดเจนอะไรขึ้น <coughs> ตอนนี้ให้คุมพื้นที่ปลูกแล้วนะ ด้านข้างนั่นหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งนะ อย่าขยายอาณาเขตมากเนาะ <laughs> ดูแลให้ดี อ่ะเชิญ
มาปฏิบัติธรรมแล้วได้อย่างอีกอะเจ้า
จะได้ปลูกมะเขือนะ <laughs> เป็นผลพอได้
ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับตั้งโลกก่อนนะเจ้าเมื่อก่อนมันบ่ฮู้ได้แต่ท่องกสิณนะเจ้า แต่มาตั้งนี้ก็ พอเข้าใจ ก็ได้ถือศีลห้าแล้วก็ละอบายมุข แล้วก็ ได้อยู่กับมิตรดีสหายดี ได้มาอยู่กับพระอริยะ เมื่อก่อนเขาก็นึกว่า ห่มผ้าเหลืองแล้วก็เป็นพระ <laughs> โกนหัวห่มผ้าแล้วเป็นพระ มันก็ใจแต่พอเข้ามาตรงนี้มาศึกษาอ๋อมันมีทั้งสมมุติสงฆ์แล้วก็พระอริยสงฆ์ ก็ รู้สึกว่าตัวเก่านี่ก็ยัง ถ้าจะมีบุญเก่ามาอยู่เจ้า ถ้าอั้นก็คงบ่อยู่ที่นี่ได้อะเจ้า สมองวันที่เจ้าวันนี้ตื้อๆอย่างนั้นผมจะไม่ได้เจ้า
บอกเป็นอย่างไร การมาอยู่วัดก็ได้ปลูกมะเขือ ได้ปลูกต้นไม้พืชผลไร้สารพิษอะไรอย่างเงี้ยนะ ปลูกที่อื่นไม่แน่นะจะใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้นะ ใช่ไหมแต่นี่ที่นี่มีไฟบังคับนะมันได้ละความเคยชินละความติดยึด ใช่ไหมปลูกต้นไม้ก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ว่าถ้าปลูกอย่างเดียวมันก็แค่ได้กุศลแต่ว่าถ้าได้บุญด้วยคือหมายความว่าต้องควบคุมตัวเองด้วย ไม่สนองความอยากตัวเองต้องประเมินกำลังตัวเอง อย่างนี้ ส่วนที่บอกว่า เห็นแค่ผ้าจีวรหรือผ้าเหลืองก็ตามแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระเสมอไป ก็ใช่ นะอยู่วัดก็ไม่ใช่ว่าเป็นญาติธรรมเสมอไปนะ ถ้าไม่ถือศีลถือธรรมนี่ก็อยู่ซื่อๆ <laughs> ถ้าอยู่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ก็เป็นญาติธรรมโดยสมมุติ อะไรเงี้ย ถ้าเป็นพระก็เหมือนสมมุติสงฆ์ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะ ใช่ไหมไม่ได้อยู่แค่จีวร หรือไม่ได้อยู่แค่อยู่ในวัดแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นคนวัดเป็นญาติธรรม นะ การจะเป็นคนวัดหรือญาติธรรมจริงก็ต้องอย่างน้อยก็ถือศีลห้าละอบายมุข ทานมังสวิรัติ แล้วก็ร่วมหมู่ร่วมกลุ่ม ไม่เอาแต่ใจเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละก็จะเป็น ญาติธรรมที่เหมาะสมหรือว่าได้สมพร้อมทั้งรูปทั้งนาม สาธุ
แม่อภัยเจ้า มาปฏิบัติธรรมแล้วชัดเจนเรื่องอะไรนะคะหัวข้อวันนี้ก็ ทำให้เราเข้าใจผู้คนมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนรอบข้างของเรา คนในครอบครัว ญาติธรรมของเรา เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเห็นชัด เมื่อก่อนเรามองแต่ ตนเอง ความยิ่งใหญ่ ความเป็นอัตตาตน แต่ตอนนี้ เรารู้เราเข้าใจแล้วว่า แต่ละคนเนี่ย ภพชาติกำเนิดมามันต่างกัน แล้ว <coughs> วิถีชีวิต เขาอยู่ยังไง มันก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นนิสัยใจคออะไรคนเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน เราเข้าใจเราชัดเจนในตัวเขา สิ่งที่ได้ในการปฏิบัติธรรมค่ะ อันนี้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เราเข้าใจตนไหม ตนเองนี่แหละค่ะ ค้นหาตนเอง หากิเลส ฆ่ากิเลสในตนเนี่ยได้ไหม อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะ เอาให้ได้มากที่สุด ละกิเลส ฆ่ากิเลสในภพชาตินี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณค่ะ
สาธุโยมอำพร
ชัดเจนก็ ชัดเจนว่า เมื่อก่อน หรือเดี๋ยวรู้ว่าตัวเองโง่ค่ะถ้าพูดถึงค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนถ้าพูดถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราก็ ยังไม่ปฏิบัติธรรมนี่เรา จะคิดว่า เราเนี่ยศีล5ข้อเนี่ยเราไม่ผิดสักข้อ เราได้หมดเนี่ย แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วถึงรู้ว่าไม่ได้สักข้อ ค่ะก็เลยรู้ว่าตัวเองโง่ค่ะ แล้วทุกวันนี้ ก็ ยิ่งอยู่นานไปก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆชัดเจนในความโง่ของตัวเองนี่แหละค่ะว่าเรายังโง่อยู่ค่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าแต่ก่อนคิดว่าตัวเองฉลาด
ใช่ค่ะ
ยอมจบชั้นอะไร
มศ3ค่ะ
นี่ถ้าจบปริญญาตรีนี่ยิ่งจะคิดว่าตัวเองฉลาดมากขึ้นนะเนี่ย <laughs> ต่อเชิญ
ค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นคือ เราไม่คือเราอยู่ในครอบครัวเหมือนแบบว่าเรามีครอบครัวเราก็เป็นลูกที่ดีพอมีครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหลงตัวเองว่าตัวเองดีทุกอย่างฉลาดทุกอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรไม่ผิดเพี้ยนไม่มีอันนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาปฏิบัติธรรมถึงรู้ว่าตัวเองโง่โง่เพราะว่า หลงตัวเองนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สาธุอันนี้ก็ทำให้เจริญได้หรือฉลาดขึ้นมาได้จริง นะ นี่บางคนถามแค่ จบป.4 ก็ยังไอ้นั่นเลย นะ จบป.4 ก็ อะไรอะยังคิดว่าตัวเองฉลาดเลย
เสียงธรรมะ
นะ
เป็นพร
แต่บางทีคิดว่าตัวเองฉลาดนี่มันไม่ค่อยรู้ตัวถ้าง่ายละ ใช่ไหม
ให้นิวรณ์
เราฉลาดเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเรานึกตำหนิคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
แขกจรหายจากวิญญา เส้นทางมรรคาสร้างกรรมัญญาเพิ่มบารมี ฝึกฝนสั่งสมอินทรีย์ ต้องมีฉันทะยินดีศูนย์รวมอยู่ที่บวรลานนา แสงสีทองเรื่องรองผุดพองลานนา รวงข้าวงามตาโคกน้องนามีพืชพันธุ์นานา ปลูกอยู่ปลูกกินแบ่งปันพึ่งพา บวรลานนา อโศกคือชาวนา เสียงธรรมังเป็นพรพ่อครูสอน ให้นิวรณ์แขกจรหายจากวิญญาเส้นทางมรรคาสร้างกรรมัญญาเพิ่มบารมี ฝึกฝนสั่งสมอินทรีย์ ต้องมีฉันทะยินดีศูนย์รวมอยู่ที่บวรลานนา